วันนี้ก็อยู่นาข้าวนะครับ ก็มาดูนาข้าว วันฝนสักกะเซาตกนี่แหละครับ แต่ว่าตกบ่แฮงนะครับ ก็ยังดีกว่าบ่ตกนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมืดอยู่หั่นแหละครับ เป็นตาฝนตกมาซ้ำอีกนะครับ ก็อยากให้ตกมาใส่อยู่ครับ เบิ่งแหน่ครับ เบิ่งข้าวนะ ข้าวก็สุดแต่มันอยากงามเนาะครับ เขียวเลยครับ ใบถืกน้ำฝนนะ พอฝนหยุดตกก็ลงมานี่แหละครับ แต่ตอนฝนตกก็บ่กล้าลงมาดอกครับ กลัวนะ เพราะว่าฝนยามฟ้าไหม้ฝนไหม้มันก็บ่กล้าเสี่ยงเนาะครับ ก็เลยลงมาดูนาข้าวนะครับ มันก็พัดงาม อยากงามอยู่หั้นนะครับ แต่ว่าตอนที่ฝนยังบ่ตกก็เหี่ยวหั้นนะครับ อันนั้นฝนหยุดตกพัดต้นข้าวก็จักมาแต่ไสบัดนี้ครับ นี่แหละครับนาข้าวนะ นี่แหละความมืดของอันฟ้าก็กำลังมืดมาอีกนะครับ มันสิตกซ้ำอีกบ่ หรือว่าสิตกไปบ่ หรือสิตกมาก็ยังบ่แน่ใจนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ แต่ว่ายางหั้นลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสิออกมาลำบ่ได้ลำเลยนะครับ แต่ก็ยังดีนะ ที่อันยังได้หยอดน้ำกรดทันอยู่นะครับ มันก็เซฟตัวอยู่เด้ล่ะครับ แต่ว่ายางหากไหลบ่เซาบัดนี้ครับ ไหลอาบต้นอยู่ ก็ลงมาเบิ่งข้าวบัดนี้ครับ ข้าวมันก็เขียวดีซี้แหละครับ มันก็อยากงามอยู่หั้นนะครับ พอถูกน้ำฝนก็ใบมันก็เขียวเข้มขึ้นเลยนะครับนะ นาข้าวนะครับ นี่แหละครับ ชาวไร่ชาวนานะครับ ชาวสวนยางนะ ตื่นเช้ามาก็เรียกหาแต่ฝนนั่นแหละครับ รอจากธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ ฝนไม่ตกก็บ่นนะครับ พอฝนตกก็บ่นคือเก่าหั่นแหละครับ บ่นนั้นราดน้ำยางถิ่มหั่นแหละครับ แต่ว่าต้นข้าวหากบ่บ่นแล้วครับ มันงามนะครับ ใบถืกฝนมันก็งามขึ้นนี่แหละครับ มาชมธรรมชาติอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วนี่ครับ ก็มีความสุขกันนะ ฮ้องมาแล้วนะครับ เสียงฟ้านะ มาลุ้นกันนะ มันสิตกมาซ้ำอีกบ่นะครับ คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ